สวัสดีครับผมพบกับช่องคนเทาๆ Channel นะครับ จากเรื่องที่พูดไว้ถึง คลิปที่แล้วนะครับผมที่ว่าจะมาเล่าปัญหาเรื่องปืนที่เจอให้ฟังนะครับ ปืน CZ ปกตินะครับผม เขาจะไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับถือว่า ผมรับปืนกระบอกนี้มาเนี่ย ตั้งแต่รับมาครั้งแรกเลยนะครับเพราะว่าผมซื้อผ่านหน่วยงานนะครับซื้อผ่านหน่วยงานที่ไม่สามารถเลือกปืนได้เองนะครับก็คือเขาจะตัด จบมาให้หมดเลยนะครับตัดปืนออก จาก ร้านให้เลยนะครับจะเอาใบป.3 เราไปแล้วก็ตัดปืนได้เลยนะครับซึ่งพูดตรงก็คือเป็นหน่วยงานราชการนั่นแหละนะครับ ทีนี้ พลาดยังไงนะครับตามปกติแล้วเนี่ยปืนตระกูล457เนี่ยทุกกระบอกนะครับ ลำกล้อง กับ สต็อกนะครับหรือตรงกระโจมมือเนี่ย ลำกล้องกับสต็อกจะไม่ติดกัน นะครับแต่ปืนของผม จากโรงงานเลย มันจะเบียดเข้ามาหา สต็อกนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่นะครับตามปกติแล้วเนี่ย ปืนนะครับกับ ไอตัวลำกล้องปืนกับสต็อกเนี่ยมันจะไม่ติดกันแต่ปืนผมนะครับ เห็นไหม มันยัดมันติดนะครับเนี่ยมันเข้าได้ไหมมันเข้าได้แต่มันฝืดนะครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย มันจะต้องลื่นนะครับไม่ติดเลยนะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมเอากระดาษทราย ขัด ขอบพันท้ายออกบ้างแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมคลายน็อตเสาพินออกมา2ตัว นะครับ ซึ่ง มันพลาดมากแต่ถามว่ามันยิงไหมมันยิงได้ครับ ในระยะ50 เมตรเนี่ยไม่เห็นความแตกต่างเลยสำหรับลำที่ลอยกับลำที่ติดกับสต็อกนะครับไม่เห็นความแตกต่างแต่ พอไปยิง100 เมตรนะครับ มันเห็นความแตกต่างแม้แต่เราล็อกเสา พิน2ตัวไม่แน่นนะครับก็มีผลกับการยิงเหมือนกันนะครับทำให้กลุ่มบานนะครับหรือ เกลียวปลายลำกล้อง นะครับ ไม่แน่น กลุ่มกระสุนก็เพี้ยนนะครับปัจจัยหลายอย่างมากสำหรับตัวปืนนะครับแต่ของผมเนี่ย พลาด มาก นะครับก็คือแต่ถามว่ามันแก้ไขได้ไหมมันแก้ไขได้ครับไม่ใช่เรื่องน่ากลัว นะครับ แล้วก็ผมเองด้วยความที่เป็นมือใหม่เนี่ยหรือเข้าหรือออกถอดเข้าถอดออก เนี่ยครับ ไม้มันจมครับเพราะว่าผมล็อกเสาพินแน่นเกินไปด้วยความที่เราไม่มี วัดตัว ที่เป็นประแจวัดปอนนะครับวัดน้ำหนักของ ตัวเสาพินนะครับผม มันก็เลยทำให้ไม้จมด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเราต้องการให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับกระบอกอื่นผมกล้าพูดได้เลยว่าปืนกระบอกอื่นเนี่ยโดยส่วนมาก มันจะไม่ติดนะครับแต่ก็เห็นมีบางท่านนะครับที่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า นะครับ นี่นะครับของผมนะ ไม่ใช่ว่ามันเอียงนะฮะ มองเห็นไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขอเพิ่มแสงก่อน นะครับเห็นไหมช่วงข้างๆนี้มันจะติดเลยนะเดี๋ยวผมขยับหาไฟดีกว่าเนาะ ดูนะครับ ราดอย่างแรง แต่ไม่เป็นไรครับความเป็นจริงมันแก้ไขได้นะเห็นไหมครับ สังเกตดีๆนะครับมันจะเห็นช่องห่างตรงนี้ เดี๋ยวผมเอากระดาษให้ดูกันช่องห่างฝั่งนี้นะครับเห็นไหม กระดาษมันเข้าได้ลื่นไหลเลย สองฝั่งเลยนะครับเห็นไหม ส่วนฝั่งนี้ นี่กระดาษ เนี่ยมันเข้าแต่ว่าคือผมขัดแล้วนะครับความจริงผมขัดแล้วนะ แต่ว่ารอบแรกที่มาจาก ที่รับปืนมาเลยเนี่ยกระดาษมันติด ตรงนี้ครับ ติดเนี่ยมันติดอยู่เนี้ย ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ควร นะครับไม่ควรจะมี นะครับ แล้วก็ ปืนที่เราไม่ได้เลือกเองนะครับ แล้วก็ปืนรุ่นนี้จะไม่มีใบกลุ่มกระสุนให้ นะครับผมก็ไม่รู้ว่า เขาทดสอบมามันเป็นยังไงนะครับไม่มีใบกลุ่มกระสุน หรืออาจจะมีแต่ว่าถ้าที่ผมดูเนี่ยคือกล่องเขาแกะตรวจสอบปืนมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่เห็นตรงนั้น นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้ปัญหากันว่าผมแก้ปัญหายังไงไปบ้างแล้วนะครับ ก็ที่แก้ไปเนี่ยถามว่ากลุ่มมันดีขึ้นไหม ในคลิปก่อนๆหน้านะครับกลุ่มมันก็บานไปถึง เกือบ3 นิ้วหรือ3 นิ้วนั่นแหละครับในระยะ100 เมตรนะซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ควรจะแย่ขนาดนั้นนะครับก็ไปทำการ แก้ไขใหม่ พอแก้ไขเสร็จแล้วก็สามารถบีบวงได้ที่ วง9นะครับก็ประมาณ2 นิ้วนะครับ2 นิ้วตามที่ผมพูดในคลิปที่แล้วนะครับผมสามารถบีบกลุ่มในระยะ100 เมตรเนี่ยได้ในอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วนะครับแต่ว่าจริงๆตัวปืนมันสามารถทำได้ดีกว่านี้นะครับ ผมแก้ปัญหายังไงนะครับผมทำแบบนี้นะครับผมก็ถอดสต็อกออกนะครับจะถอดเลยนะ นี่ผมใส่ไว้หลวมๆนะครับความเป็นจริงแล้วถ้าใส่แน่นเนี่ยกระดาษมันจะเข้าไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ด้วยที่ผมเอากระดาษทราย นะ ให้ถอดให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวจะดึงครับนี่ออกเลย นะครับ ถอดออกเลยนะ เดี๋ยวจะมาดูตัวปืนกันนะครับ นี่ อุปกรณ์ที่ผมทำนะครับผมมีอยู่ ไม้นะครับที่มันออกกลมๆหน่อยนะครับแล้วก็กระดาษทรายละเอียด เป็นกระดาษทรายตัวไหนก็ได้ครับไอ้รอยที่ผมขัดนะ ขัดออกไม่มากนะครับก็รูดไปประมาณ 4-5 ครั้งแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะยกชุดยิงออกนะครับ ออกเลยนะ นี่ นะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ นะครับ เพื่อนเห็นกันไหมครับ ของผมเนี่ย โดยที่ความที่ผมเป็นมือใหม่นะครับ ผมก็อัดเสาพินเลยครับแน่นมากทำให้ช่วงนี้ นะครับมันยุบ ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เดิมที่มาจากโรงงานเลยเนี่ย ตรงนี้มันติดนะครับผมก็เอากระดาษทรายขัดออกไม่รู้มองเห็นไหมเนี่ย เห็นรอยไหมครับขาวๆ ตรงขอบนะครับตรงขอบ เดี๋ยวนะตรงขอบช่วงนี้นะครับผมก็ขัดออกแล้วก็ด้านล่างตรงปลายนะครับผมเอากระดาษทรายขัดออก นะครับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ครับผมเอาใส่ไม้กลมๆนะครับแล้วก็ลูดออกนะครับแบบนี้เลยก็ลูดไปเลย 4-5 ครั้งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มันเป็นการแก้ปัญหาฉบับเร่งด่วน นะ ก็เลยทำยังไงจะให้ลำมันลอย นึกวิธีไม่ออกขัดแล้วมันลอยไหมมันลอยครับแต่มันยังไม่ดีพอ ก็เลยไหนๆได้ทำแล้วก็เลยจัดการเลยครับแบบนี้ แหวน นะครับแหวนตัวบางๆนะครับบางมากนะตัวบางๆนะ เอามาวางรองครับแบบนี้เลยผมก็วางรองไปนะครับ แล้วก็ ประกอบสต็อกเลยประกอบชุดยิงเลยนะครับกับสต็อกเดิมนะครับหรือเป็นพันท้าย457ก็ลองอย่างนี้ไปนะครับแล้วก็ ลำมันจะลอยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวหลังก็ ไม้มันจะจมลงไปเห็นรอยนะครับ นะครับเห็นรอยช่วงนี้ไหมเนี่ยเห็นไหม ไม้มันจะจมเข้าไป นะครับเนี่ยไม้มันจมเข้าไปแต่จมจริงๆมันจมไม่มากนะครับถ้าเป็นปืนปกติเนี่ย ถ้าเราล็อกแน่นไปอาจจะจมอยู่นิดนึงแต่ว่ามันไม่ควรที่จะลำกล้องไปติดกับสต็อก นะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาเสร็จแล้วก็ทำให้กลุ่มดีขึ้นนะครับก็กลุ่มจากที่มันบานเป็น 2-3 นิ้วเนี่ย ก็บีบลงมาเหลือ วง9นะครับก็ประมาณเกือบ2 นิ้วนั่นแหละแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมที่มันบานไปถึง3 นิ้วนะครับผมยิงให้ดูในคลิปกันก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มีทางบ้านถามเขาด้วยว่าทำไมมันถึงบานขนาดนั้นนะครับผมอันนี้คือปัญหาเลยที่ผมเจอนะครับ ถือว่าจริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆท่านใดซื้อปืนนะครับควรจะไปเลือกเองนะครับแล้วก็ควรที่จะมี ผู้ที่มีความรู้ไปด้วย นะครับ แล้วก็วิธีแก้ปัญหาถ้าเป็นแบบถาวรถ้าใช้สต็อกเดิมนะครับผม ควรทำแบบนี้ครับ ใส่ ตัวรองเสาพินที่เป็นโลหะ นะครับมีโดยส่วนมากจะทำกันนะครับหรือเปลี่ยนสต็อกเป็นอลูมิเนียมเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ2ตัวต้องใส่ตัวรองเสาพินที่เป็นโลหะนะครับ ก็ ในแมตช์หน้าถ้ามีการแข่งขันนะครับผมก็จะเตรียมตัวใหม่นะครับซึ่งผมหามาแล้วนะครับ1ชิ้น ตัวนี้นะครับพานท้ายใหม่ พานท้ายใหม่นะครับทรงคล้ายๆMTR นะครับ ผมลองแล้วมันจับกระชับมือมากขึ้นกว่าเดิม นะครับเยอะเลยแหละ เยอะเลยแล้วก็ องศาของด้ามเนี่ย เห็นไหมครับเทียบกันดู เห็นไหมเดี๋ยววางเข้ากันนะ องศาของด้ามจับเนี่ยมันจะเข้าไปใกล้ชุดไก ใกล้ตัวกล่องไกเนี่ยมากกว่า ตัวเดิมแล้วก็รองแก้มนะครับ รองแก้มมันจะสูงขึ้นนะครับซึ่ง มันจะแนบกับหน้าเราแล้วทำให้ปืนนิ่งมากขึ้นนะครับเวลาแข่งขัน นะ ก็สต็อกเดิม ถ้าแก้ไขได้นะครับก็ มีวิธีนะครับก็คือแบบนี้นะฮะตัวนี้นะนี่เห็นไหมเขาอันนี้ตัวนี้เขาใส่อลูมิเนียมรองเสาพินมาให้นะครับทั้ง2จุดเลย ถ้าเราล็อกไปมันก็จะไม่จมยกเว้นแต่เราจะลองอาจจะหมุนหนักจริงๆนะครับหนักจนเกินความจำเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับอันนี้ผมเตรียมมาเพื่อที่จะใช้ลง ในแมตช์ถัดไปนะครับ แต่ว่า ข้อเสียเนี่ยถ้าเป็นจำกัดรุ่นที่เป็นรุ่นแข่ง standard เนี่ยมันจะลงไม่ได้ นะครับ แล้วก็ ที่พลาดอีกอย่างถัดไปนะครับคือขาทรายที่พูดในคลิปที่แล้วนะครับคือ ขาทรายมันโยกนะครับเวลาเรา วางปืนเนี่ยมันก็จะไม่นิ่งนะครับยิ่งไกลเท่าไหร่ถ้าขาทรายมันโยกเป้ามันก็จะไหวไปด้วยนะครับทำให้เราโฟกัสลำบากขึ้นแล้วก็ กล้อง นะครับ กล้องนะ กล้อง นะครับ กล้องเนี่ย มันดีนะครับตัวนี้ก็ดีนะครับก็ไม่มีข้อเสียอะไรแต่ว่าระยะที่เรายิงเนี่ย เพราะว่าหน้าเลนมันแคบหน้าเลนมันแค่40นะครับทีนี้พอเราเล็งเนี่ยในระยะ100 เมตรเนี่ย หน้าเลนมันแคบการโฟกัสของสายตามันก็จะยากไปด้วยนะครับตอนผมไปซ้อมเนี่ย ผมยิงไป2กล่อง ยิงจนปวดตานะครับเพราะว่ากล้องเรามันโฟกัสลำบากนะครับถือว่าผมยิงไปแล้วปวดตา นะครับ อะไรเขาเรียกเลนใกล้ตานะครับเลนใกล้ตาเนี่ยมันก็เล็กทำให้เราเวลาเราส่องเนี่ยกว่าเราจะโฟกัสได้มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ทำให้เราต้องเพ่งสายตามาก นะครับ เห็นไหมแต่ถ้ายิงในระยะ 50 เมตรเนี่ย กล้องตัวนี้ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยสำหรับสายล่าถือว่าโอเคนะครับแต่สำหรับสายปั้นเป้าเนี่ย ผมว่ามันยังไม่พอ นะครับ ในคลิปนี้ก็มี ประมาณนี้ครับผม ส่วนเรื่องความสวยงามของ CZ นะครับ มันดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าซื้อท่านใดที่ไปซื้อปืนใหม่หรือว่าปืนท่านใดมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยให้ลองเช็คดูนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะมีผลกับความแม่นยำของปืนหมดเลย นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ